ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ มีเนื้อหมู หนึ่งส่วนสอง กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม มีเนื้อหมูทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะ ซึ่ง หนึ่งส่วนสอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหมูทั้งหมดก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ คำตอบเป็นงองูนะคะ ต่อไป สามสิบสอง นะคะ จงหาว่าเศษส่วนข้อใดมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เราก็จะพิจารณาทีละตัวเลือกกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ตัวเศษนะคะ ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวเศษน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นกอไก่จะน้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง นะคะ ขอไข่เศษสองส่วนสี่ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คอควาย ครึ่งหนึ่งของห้าก็คือ สองจุดห้า นะคะ ตัวเศษนะคะก็คือ สาม มากกว่า สองจุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นคอควายนะคะ ถ้าเราตรวจสอบงองูอีกก็จะเป็น สามส่วนหก ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นคอควายนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบสาม นะคะ จงหาพื้นที่สามเหลี่ยมดังรูปนะคะ สูตรการหาพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานนะคะ แล้วก็คูณสูงนะคะ เราก็จะได้ สอง หารด้วย สอง ก็เท่ากับ หนึ่ง หก หารด้วย สอง ก็เท่ากับ สาม นะคะ สาม คูณ สิบ ก็จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นกอไก่นะคะ ต่อไปข้อ สามสิบสี่ นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ตรงกับข้อใดนะคะ จากรูปนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณกับผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะ ก็คือ สิบสาม บวก สิบเจ็ด ก็จะเป็น สามสิบ นะคะ แล้วก็คูณด้วยสูงนะคะ สูงก็จะเป็น เจ็ด นะคะ สอง หารด้วย สอง เท่ากับ หนึ่ง สามสิบ หารด้วย สอง ก็เท่ากับ สิบห้า นะคะ สิบห้า คูณ เจ็ด ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นคอควายนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบห้า นะคะ จงหาพื้นที่วงกลมที่มีขนาดดังรูปกำหนดให้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมก็จะเป็น พาย r กำลังสองนะคะ พายก็จะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณด้วย r ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ สิบห้า ก็จะเป็น เจ จ็ดจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เจ็ดจุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสองห้า นะคะ คำตอบก็จะเป็นคอควายนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบหก นะคะ จำนวนเต็มคี่ลบที่มากกว่าลบเก้ามีกี่จำนวนนะคะ จำนวน เต็ม คี่ ลบนะคะ ที่ มากกว่า ลบเก้า ก็คือ ลบเจ็ด ลบห้า ลบสาม ลบหนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จำนวนนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบเจ็ด นะคะ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราก็จะมาพิจารณาทีละตัวเลือกกันนะคะ ลบสิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบ ข้อนี้ถูกนะคะ ต่อไปขอไข่ สาม น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเก้า ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นขอไข่นะคะ เราลองตรวจสอบคอควายดูนะคะ ห้า มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง ข้อนี้ถูกนะคะ แล้วก็งองู สิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ข้อนี้ก็ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นขอไข่นะคะ ต่อไปข้อ สามสิบแปด นะคะ คอรนอของ สิบแปด สามสิบหก แล้วก็ หกสิบสาม คือจำนวนใดต่อไปนี้นะคะ เราก็จะหาคอรนอ โดยวิธีการตั้งหารนะคะ สิบแปด สามสิบหก หกสิบสาม หารด้วยสามนะคะ สาม หก สิบแปด สามสิบสอง เป็น สามสิบหก สาม ยี่สิบเอ็ด เป็น หกสิบสาม ต่อไปก็ หารด้วยสามนะคะ สาม สอง เป็น หก สาม สี่ สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปก็ หารด้วยสองนะคะ สอง หนึ่ง เป็น สอง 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 เป็น สี่ แล้วก็ เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น คลน ของ สิบแปด สามสิบหก และ หกสิบสาม ก็คือ นี้นะคะ สาม คูณ สาม คูณ สอง คูณ สอง คูณ เจ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง นะคะ คำตอบเป็นงองูนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบเก้า นะคะ หรมของ ยี่สิบแปด สี่สิบสอง และ สี่สิบเก้า คือจำนวนใดต่อไปนี้นะคะ เราก็จะทำการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ยี่สิบแปด ก็จะเท่ากับ สองคูณสองคูณเจ็ด นะคะ สี่สิบสอง ก็จะเท่ากับ สองคูณสามคูณเจ็ด นะคะ สี่สิบเก้า ก็จะเท่ากับ เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ เราก็จะได้ หรม ของ ยี่สิบแปด สี่สิบสอง และ สี่สิบเก้า ก็คือ เจ็ด นะคะ คำตอบคอควายนะคะ ต่อไปข้อ สี่สิบ นะคะ การสร้างมุมในข้อใดต่อไปนี้ไม่สามารถใช้วงเวียนได้นะคะ กอไก่นะคะ มุมขนาด สามสิบ องศานะคะ เราก็จะสร้างมุม หกสิบ องศาแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกอไก่สามารถสร้างได้นะคะ ขอไข่มุมขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ ก็จะเป็นมุมที่ไม่สามารถสร้างโดยใช้วงเวียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นขอไข่นะคะ มุมขนาด หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ก็จะเหลือ เก้าสิบ องศา แล้วก็สร้างมุม หกสิบ องศา แล้วก็แบ่งครึ่งเป็น สามสิบ องศา แล้วก็ สิบห้า องศานะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ ต่อไปงองู มุมขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศานะคะ เราก็จะสร้างเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็บวกด้วยการสร้างมุม หกสิบ องศา แล้วก็แบ่งครึ่งมาเป็น สามสิบ องศา แล้วก็แบ่งครึ่งมาเป็น สิบห้า องศานะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นขอไข่นะคะ